ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรหลักสิบล่าง ให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ หลักสิบล่างผมยังไม่ได้ลงให้เลยในช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะลงแต่หลักหน่วยล่างให้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาลงหลักสิบล่างตัวเดียวนะฮะ สูตรใหม่นะครับให้สมาชิกได้รับชมกันนะสูตรเก่าหลุดก็นำสูตรใหม่มาคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นสูตร10ล่างตัวเดียวนะฮะ เป็นสูตรใหม่นะครับ แล้วก็มาดูสูตรที่2ในคลิปนี้ก็เป็นสูตร10ล่าง2ตัวมา1ตัวเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะ ก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะสมาชิกนะ10ล่างทั้ง2สูตร10ล่างตัวเดียวกับ10ล่าง2ตัวมา1ตัว เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาเทียบชนให้แบบนี้นะสมาชิกนะ ครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะ สูตรเก่ามันหลุดนะครับ สูตรเก่าหลุดก็พักสูตรไว้ก่อนก็นำสูตรใหม่มา ให้สมาชิกได้รับชมกัน ก็เป็นตัวเลขที่ผมชอบนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกชอบตัวเลขเหมือนกันก็ดูให้มันจบนะครับ จะได้ตัวเลขตัวไหนสองสูตรนี้มันชนกันนะสมาชิกนะชนกันอีก นะครับส่วนจะชนกันตัวไหนก็ดูฮะพร้อมวิธีคิดวิธีทำนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยครับ <coughs> มาดูหลักสิบล่างแบบ2ตัวกันก่อนนะฮะ10ล่าง2ตัวนะครับ10ล่าง2ตัว งวดที่1นะครับ10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้เลข5กับเลข8นะพ้นออก58นะ หลัก10ล่าง ประมาณที่เลข5แถมมาด้วยเลขหลักหน่วยด้วยก็ไม่เอาฮะเอาเฉพาะหลัก <coughs> 10ล่าง ถูกงวดที่1นะครับ งวดที่2นะสูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้1กับ4ครับพ้นออก47ก็ เลข4นะครับ ก็มาที่หลัก10ล่าง มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่2ถูกงวดที่2 งวดที่3นะสูตรหลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัวได้9กับ2พูดออก9 2อ่ะก็ กล่าวเข้ามาที่หลักสิบล่างแถมหลักเลข2มาที่หลักหน่วยล่างโดยก็เอาเฉพาะหลักสิบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ แกะกล่องเลยนะสำหรับ คลิปนี้จะเป็นสูตรใหม่ล้วนๆเลยนะใครไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่นะครับย้ำเป็นสูตรใหม่ นะพร้อมที่คิดวิธีทำงวดที่ 4นะสูตรได้8กับ1นะผลออก80ก็เลข8นะก็มาที่นะครับ หลักสิบล่าง มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4หลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัว เอางวดที่5นะสูตรหลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัวได้2กับ5ก็ดอก5 5เลข2ครับเอ้ยเลข5เลข2พอนะ พูดก็พูดผิด อ่ะ5ครับมาที่หลักสิบกับหลักหน่วยเลยแต่ก็เอาเฉพาะหลักสิบนะครับถูกเป็นงวดที่5ครับ เอามาต่อกันงวดที่6นะครับสมาชิกนะงวดที่6สูตรหลักสิบล่าง2ตัวมา1ตัวนะได้4กับ7พอออก7 3ก็เลข7นะก็มาที่หลักสิบล่าง7มาที่หลักสิบล่างครับ ถูกเป็นงวดที่6ครับถูกงวดที่6หลักสิบล่าง อ่ะ ไปดูฮะวิธีคิดวิธีทำสูตรใหม่10ล่าง2ตัวมา1ตัววิธีทำนี่ฮะ สูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ วิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับ นำหลักร้อยบน1ครั้งนะมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้ากันที่1 1ครั้ง นะ แล้วก็มาบวกหลัก หน่วยเลข3ตัวท้ายกันที่1 1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะบวกก็ได้เท่าไหร่มาบวกเลข6คงที่ นะครับ อ่ะบวกกันดูนะครับ8บวก8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก5ลงท้ายเลข7นะ7บวก5นะครับลงท้ายเลข2นะ2บวก6นะครับ2บวก6ลงท้ายเลข8เป็นตำแหน่งแรก8 8บวกเพิ่มไป3 8 9 10 11อ่ะ งวดนี้หลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวได้8กับ1ฮะสูตรแรกนะครับสูตร ที่1ในคลิปนี้นะ2ตัวมา1ตัวหลักสิบล่างนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะใครที่ชื่นชอบ วิธีคิดวิธีทำนะ ก็ได้8กับ1นะสมาชิกนะ8กับ1จะมาสักตัวไหมหลักสิบล่างก็ฝากพิจารณาถ้าไม่ชอบ8กับ1ที่หลักสิบล่างมองผ่านได้เลย นะครับ <coughs> อ่ะ แคปสูตรไปเรียบร้อย8กับ1นะครับ สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เมืองไปก่อนก็ได้เมืองไปก่อนก็ได้ อย่าฝ่าวโซยอย่าฝ่าวโซยก็ได้ เมืองไปสูตร งวดประจำวันที่1/4/66นะครับ ระหว่าง1กับ8ที่หลักสิบล่างจะมาไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเทียบให้นะเทียบทั้งสองสูตรสูตร10ล่างตัวเดียวนี้นะครับ กับสูตร10ล่าง2ตัวมันชนกันนะชนกันตัวเดียวจะชนกันตัวไหนระหว่าง8กับ1มาดูสูตร10ล่างตัวเดียวกันนะเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ นะใครไม่ชอบสูตรใหม่ผ่านนะ มาต่อกันกับสูตร10ล่างตัวเดียวนะ คนแรกนะสูตรได้ละ5นะพอออก5 8ครับ5ก็มาที่หลัก10ล่าง นะ5มาที่หลัก10ล่างถูกเป็นงวดที่1นะครับถูกงวดที่1นะ งวดที่2นะสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวได้เลข4ครับพอออก4 7 4ก็มาที่หลัก10ล่าง ครับ มาที่หลัก10ล่าง ตัวเดียวมันเสียวแน่นอนใครใจไม่ถึงมองผ่านนะใครชอบตัวเลขนะครับก็ค่อยนำไปใช้นะใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะครับ ทุกตัวเลขเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้าเท่านั้นทุกสูตรเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้า นะครับ มาไม่มาไม่รู้นะครับขึ้นอยู่กับสูตรนะครับงวดที่3สูตรได้เลข9นะครับพอดอก92 9ก็มาที่หลัก10ล่าง นะครับ ถูกเป็นงวดที่3นะฮะ เอามาต่องวดที่4นะสูตร10ล่างตัวเดียวเลข8พนออก80นะครับ8นะครับก็มาที่หลัก10ล่าง มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่4นะครับหลัก10ล่าง มาต่องวดที่5นะครับ ขออนุญาตมาร์กสีไว้ดีกว่านะสมาชิกนะ จะได้แบบ นะครับจะได้ ปักหลักว่ามาหลัก10ล่างนะครับ มาต่อกันงวดที่5งวดที่5สูตรได้เลข5ตัวเดียวนะผลออก5 5 5ก็มาที่หลัก10ล่าง มาที่หลัก10ล่าง ถึงงวดที่5ที่10ล่าง เอาต่อกันงวดที่6นะครับย้อนให้ดู6งวดงวดที่ผ่านมาได้เลข7พอดอก73เลข7มาที่หลักสิบล่างนะงวดที่ผ่านมา ถูกเป็นงวดที่6นะครับ ย้อนให้ดู6งวด งวดที่จะถึงนี้นะครับจะได้เลขตัวไหนที่หลักสิบล่างนะครับสมาชิกนะ ไปดูวิธีทำกันนะครับ วิธีทำนี่ฮะ10ล่างตัวเดียวเป็นสูตรใหม่นะครับ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้งมาบวกหลักสิบบน1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบน1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่าง1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้ากันที่1 1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าเลข3ตัวท้ายกันที่2อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข6คงที่นะครับเอาบวกกันดู0บวก7ลงท้ายเลข7 7บวก3ก็ได้0 0บวก7นะครับก็ลงท้ายเลข7 7บวก0ก็ได้7 7บวก4 7บวก4ลงท้ายเลข1นะ1บวก4ลงท้ายเลข6นะ ไม่น่าจะใช่เอาใหม่ <laughs> อะไรนี่ มันไม่น่าจะใช่ <laughs> บวกผิด0บวก7ลงท้ายเลข7 7บวก3ก็ได้0 0บวก7ก็ได้7 7บวก0นะลงท้ายเลข7 7บวก4ลงท้ายเลข1นะ1บวก4นะครับลงท้ายเลข5 5บวก6คงที่5ลงท้ายเลข1นะครับ ได้เลข1นะสมาชิกนะไปชนที่เลข1ที่หลัก10แต่มันเป็นเลขดับนะ มีเลขดับ หลายท่านอยู่นะครับแต่นะครับ มันก็เด่นในสูตรอยู่เลข1นะฮะถ้าใครไม่ชอบเลข1ที่หลักสิบล่างก็มองผ่านได้เด้อสมาชิกเด้อมันชนกัน แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะครับ10ล่างเลข1นะฮะ10ล่างเลข1ฝากพิจารณาด้วย ลงจริงให้งวดนี้งวดแรกงวดประจำที่1/4/66รอลุ้นกันทีนี้มันชนกัน นี่ฮะ2ตัวนี้2สูตรนี้หลักสิบทั้ง2สูตรนะ นี่ฮะเทียบแบบนี้เลยดีกว่า นี่ฮะ หลักสิบล่างนะชนกันชน วันนี้ชนกันที่เลข1นะหลักสิบล่าง มาชิคิดว่ายังไงเลข1มาไหมถ้าเลข1ไม่มาก็คือเลข8นะตัวรองนะครับหรือเลข1กับเลข8ไม่ชอบสมาชิกไม่ชอบเลย ก็มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะ ถูกผิดกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะพรุ่งนี้น่าจะเป็นสรุปล่างนะสมาชิกนะสรุปล่างนะเพราะว่าหลักหน่วยล่างก็ลงให้แล้ว วิ่งล่างก็ลงให้แล้วเหลือ10ล่าง ก็ลงให้แล้วครบแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปล่างช่องแอดทร นักคำนวณให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ